สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้สดได้ผ่อนได้นะคะทุกท่าน รถสภาพสวยๆนะคะ Mitsubishi Triton ปี 09 ค่ะ เครื่องดีช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลค่ะคันนี้นะคะ เงินสด 188,000 บาทนะคะ เงินผ่อนสามารถผ่อนชำระได้เดือนละ 4,200 บาท 6 ปีด้วยกันค่ะทุกท่าน รับเทิร์นด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะมาอยู่ที่ 1.9 แสนนะคะ กิโลเมตรเนาะ ก็เรียกกันได้ว่าผ่านใช้งานมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับรถกระบะนะคะ พิกัดดูรถได้ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจรถกระบะคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ